คำว่าหักหลังเป็นอีกคำหนึ่งซึ่งน่ากลัวมากๆ เพราะคำคำนี้หรือว่าคนที่เคยโดนหักหลัง มักจะไม่ได้เกิดขึ้นจากคนที่เป็นศัตรูหรือว่าเป็นคนที่เราพอจะรู้อยู่แล้วว่าเขาน่าจะคิดไม่ดีกับเรา เขาพูดไม่ดีกับเราหรือเขาจะ หาช่องทางที่จะทำร้ายทำลายชื่อเสียงเรา อันนี้เราถ้าเรารู้ว่าคนคนนี้เขามีท่าทีกับเราอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็พอจะที่จะ รับมือได้เนาะเราก็พอที่จะตั้งเนื้อตั้งตัวพอที่จะรับมือกับคนประเภทอย่างนี้ได้ เพราะว่าเขาก็ชัดเจนว่าเขาเป็นศัตรูกับเรา แต่คำว่าหักหลังเนี่ยมันร้ายแรงยิ่งกว่านั้น มันน่ากลัวยิ่งกว่านั้น เพราะมันเกิดขึ้นจากคนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจ คนที่เราให้ใจไปเกินร้อย แต่เขากลับกลายเป็นมองเราในอีกแบบหนึ่ง มองเราในทางตรงกันข้าม จ้องที่จะทำร้ายจ้องที่จะทำลายเราทุกวิถีทาง โดยที่เราก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าเขาคิดอย่างนั้นกับเรา เช่นอะไร คนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจก็เช่นเพื่อนเพื่อนที่เราให้ใจเขาไปเต็มร้อย ให้ใจเขาไปเกินร้อย เราหวังดี เราอยากที่จะให้เขามีซีน เราอยากที่จะให้เขามีความเจริญรุ่งเรืองในทุกสิ่งทุกอย่าง เราปรารถนาดีกับเขาว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ในทางตรงกันข้ามก็คือเขาไม่ได้คิดหวังดีกับเรา ไม่อยากที่จะให้เรามีซีน ไม่อยากที่จะให้เรามี ความเจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงานการเงิน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของเรา เขาก็ไม่อยากที่จะให้เรามี ความสุขความเจริญเหมือนที่เราหวังกับดีกับเขา แต่กลับกลายเป็นว่าเขาคิดในทางตรงกันข้าม คือมองเราเป็น คนที่เป็นคู่แข่งเขา มองเราเป็นคนที่เป็นเสี้ยนหนาม เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในชีวิตเขา ซึ่งเขาต้องการที่จะ ทำลายหรือว่าไม่ต้องการที่จะให้เรา อยู่บนเส้นทางชีวิต หรือว่าบนเส้นทางของหน้าที่การงานอะไรของเขาก็แล้วแต่ เขาไม่อยากที่จะให้เราอยู่ ขวางเส้นทางของเขาเนี่ยเขาก็คิดอีกแบบหนึ่ง ตัวเราเองเนี่ยเราทุ่มเทเรา มีความหวังดีกับคนคนนี้อย่างสุดกำลังเลยนะเราตั้งใจแบบทุ่มเทไปเต็มร้อย แต่เขากลับกลายเป็นคิดว่าเราเป็นคู่แข่ง กลับคิดว่าเรานั้นเป็นคนที่เป็นเสี้ยนหนามในชีวิตที่ต้องการกำจัดทิ้งให้พ้นไปจากเส้นทางชีวิตของเขาอันนี้ ก็น่ากลัว เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีว่าจะเป็นศัตรู คู่อริอะไรกับเราเลย เขาก็ดีกับเรานั่นแหละ แต่ว่า เบื้องลึกแล้วก็คือเขาต้องการที่จะหาช่องหาโอกาสที่จะทำลายเรา ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายอะไรก็ตามแต่ อันนี้ก็น่ากลัวมากๆ อย่างต่อมาก็คือคนที่รักคนที่เราทุ่มเทเสียสละ อย่างเช่นคนรักคู่ครองกันเนี่ย เราทุ่มเทกับเขา หวังดีกับเขาอยากที่จะให้เขา มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตมีความสุขในชีวิตแต่เขาก็ไม่ได้มองกับเราอย่างนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนรักก็แล้วแต่ที่เขา ไม่ได้มีความหวังดีกับเราแต่ว่าเขาอยู่กับเราเพราะว่าเขาต้องการที่จะมีผลประโยชน์หรือว่าเขาเพียงแค่คบกับเราบังหน้าไว้เพื่อที่จะต้องการทำลาย ชื่อเสียงหรือว่าทำลาย ความรู้สึกทำลายชีวิตของเรา ถ้าหากว่าเขามีโอกาสนะครับเพราะนั้นเขาก็จะคอยหาช่องหาโอกาสอยู่คนคนนี้น่าอันตรายมากๆในชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้น คำว่าหักหลังจึงเป็นคำที่น่ากลัวมากๆเพราะว่ามันไม่เคยมาจากคนที่เราคิดว่าเขาเป็นศัตรูเลยในทางตรงกันข้ามก็คือมันเกิดขึ้นจากคนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจจากคนที่เราคิดว่าเขาเป็นเพื่อนจากคนที่คิดว่าเขาเป็นคนที่เขารักเราคนหนึ่งแหละแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อันตรายมากๆเพราะฉะนั้นในชีวิตของคนเราแต่ละคนผม เชื่อเหลือเกินว่าเราอาจจะได้เจอกับเพื่อนหรือว่าคนรักที่ มองเราเป็นคู่แข่งมองเราเป็นเสี้ยนหนามหรือว่าเป็นตัวที่จะตัวขวางตัวขัดความเจริญในชีวิตของเขาที่ต้องการที่จะกำจัดให้พ้นจากเส้นทางชีวิตของเขาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนที่เป็นศัตรูที่มองเห็นกัน face to face คือแสดงออกชัดเจนว่าเขาเป็นศัตรูของเราเนี่ยมันไม่น่ากลัวเท่ากับศัตรูที่แฝงอยู่ในคราบของเพื่อนในคราบของคนที่แสดงความรักกับเรา เพราะฉะนั้นมันน่ากลัวมากเพราะเป็นศัตรูในที่มืดนะครับไม่ใช่ศัตรูที่เปิดเผยตัวตน ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆนั้นช่วยกัน กดไลค์กดหัวใจกดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆคนอื่นได้รับชมด้วยหรือว่าจะกดคอมเมนต์พิมพ์คอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรหรือว่าจะกด Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้สำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆหรือว่าแนวความคิดดีๆหรือว่าอะไรที่คิดได้ก็จะเอามาเล่าบอกกับเพื่อนๆทุกคนได้รับรู้นะครับเราก็จะได้ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ